คาถาขอลาภพระอุปคุต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาอุปคุต จะ มหาลาโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิถีโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวะกัง สะพรหมะกัง มนุสสานัง สัพพะลาภัง ภะวันตุ เม เอหิจิตติจิตตัง พันธะนัง อุปคุตโต จะ มหาเถโร พุทธสาวกา อานุภาเวนะ มาระวิชยะ นิระภายะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมัง กายพันธนัง อธิฐามิ ปะอัยยิสสุตัง อุปัสสะอิ มหาอุปคุต จะ มหาลาโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พะหูชนา ราชาปุริโส อิถีโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวะกัง สะพรหมะกัง มนุสสานัง สัพพะลาภัง ภะวันตุ เม เอหิจิตติจิตตัง พันธะนัง อุปคุตโต จะ มหาเถโร พุทธสาวกา อานุภาเวนะ มาระวิชยะ นิระภายะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมัง กายพันธนัง อธิฐามิ ปะอัยยิสสุตัง อุปัสสะอิ มะหาอุปคุต จะ มะหาลาโภ พุทโธลาภัง สัพเพชะนา พะหูชะนา ราชาปุริโส อิถีโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติจิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวะกัง สะพรหมะกัง มะนุสสานัง สัพพะลาภัง ภะวันตุ เม เอหิจิตติจิตตัง พันธะนัง อุปะคุตโต จะ มะหาเถโร พุทธะสาวะกะ อานุภาเวนะ มาระวิชะยะ นิระภะยะ เตชะปุณณะตา จะ เทวะตานัมปิ มะนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมัง กายะพันธะนัง อะทิฏฐามิ ปะอัยยิสสุตัง อุปัจสะอิ